แล้วนี่ก็คือช่อง Took To Go นะคะ วันนี้เรา go นะคะ เรา come นะคะมาที่ชื่อว่า Craftsman at บ้านอาจารย์ฝรั่งนี่ที่นี่ จริงๆ แล้วบ้านอาจารย์ฝรั่งนี่ดังมากี่ปีแล้วนะพี่แพทสามปีแล้วเนาะ อ๋อใครๆเขาก็มากันแล้วนะคะ แต่เราเจอสาวสวยมาต้อนรับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแววนะคะ คุณแววนี่ คุณแววสาวสวย เป็นสาวสวยขอโชว์ก่อนนี่ เป็นสาวสวย single mom เก่งมากเลย เป็นเจ้าของร้านและผู้ดูแล Craftsman นะคะถูกถูกนะ Craftsman Cafe เอาไปคุยข้างในดีกว่าอะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ เชิญค่ะ
ตื่นเต้นค่ะดิฉันใช้กล้องเซลฟี่เป็นครั้งแรก ไม่เคยเลยอยากเป็นแบบเด็กวัยรุ่นบ้าง ไปค่ะไปค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่นิดนะคะเอ่อผู้ดูแลบ้านอาจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะอืม
โอ้โห เขาเรียกพี่นิดกันไหมหรือส่วนใหญ่เขาเรียกอาจารย์นิด
เรียกพี่นิดค่ะ
เรียกพี่นิดเบาๆอย่างเงี้ยแล้วเนาะอ่า
พี่นิดเบาๆพี่นิดเบา
อันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปนั่งที่ร้านกาแฟของพี่แววกันก่อน
ๆค่ะ
เราจะมีส่วนที่เป็นร้านกาแฟ แล้วเดี๋ยวบ้านอาจารย์ฝรั่งรวมถึง exhibition เนี่ยเดี๋ยว่พี่นิดจะพาเดินและเล่าไปด้วยขอบคุณค่ะ
ใช่ ใช โอเค ได้เลยค่ะ
Craftsman เป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟที่มีโรงคั่วเอง
ถูกต้อง
ทำไมต้องต้องใช้คำนี้ได้ไหมทำไมต้องขนาดนั้นคะพี่แววถูกไหมเพราะว่าการมีโรงคั่วตุ๊กรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ค่ะ ทำไมต้องคะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ร้านกาแฟเหนื่อยอยู่แล้วนะ
จริงๆต้องบอกว่ามันเริ่มจาก passion ที่เราชอบเองด้วยอะค่ะ เราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันมันเหนื่อย
Okay.
จริงๆมันเริ่มจากคนดื่มกาแฟธรรมดาธรรมดานี่เลยค่ะ
แต่เป็นคนติดกาแฟเนาะต้องกินทุกวัน
ค่ะใช่ค่ะก็มันเริ่มจากการที่เราทำธุรกิจออกออกแบบตกแต่งภายในกับทำเฟอร์นิเจอร์มาก่อนแล้วทีนี้เนี่ยเอ่อเราก็อยากจะมี
อ๋อ
Coffee Corner เล็กๆอยู่ในอยู่ในโชว์รูมของเราเราก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องเรื่องกาแฟตั้งแต่นั้น
อืม ค่ะ
จาก
ค่ะ
เอ่อช่างไม้ช่างไม้ที่กระโดดมาทำกาแฟเราก็เลยเรียกตัวเองว่า Craftsman เหมือนกับเราเป็นช่างฝีมืออะค่ะใช่
อ๋อนี่คือที่มาของชื่อก่อน
ถูกต้องเรารู้สึกว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับศิลปะแล้วเราก็จะเราก็จะแบบว่าแบบดึงดูดอะค่ะทีนี้พอมาได้มาจับกาแฟปุ๊บเราก็รู้สึกว่ากาแฟมันคือศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันก็เลยเกิดความหลงใหลตั้งแต่นั้นมาก็จากตอนแรกแค่เอ่อเป็นคนทานก่อนเสร็จแล้วก็เป็นคนชงพอชงเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยเรื่องเมล็ดเอ่อเราก็ค่อยๆขยับขึ้นไปว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราอยากจะมี
อืม
House Blend ของตัวเองเราอยากจะมีกาแฟดีๆเสิร์ฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มขยับขึ้นไปหาความรู้ต่อยอดขึ้นไปอีกค่ะจนตอนนี้ก็คือว่าเราก็คั่วกาแฟใช้กับที่ร้านเราเองแล้วก็มีเอ่อส่งให้กับร้านกาแฟหลายๆร้านด้วยจริงๆหลักๆเนี่ย
อืม
House Blend ที่ใช้ที่ร้านมีสองตัวนะคะก็จะมีคั่วกลางกับคั่วเข้มคั่วกลางเราจะเอาไว้ทำพวกกาแฟดำหรือกาแฟพวกกาแฟร้อนต่างๆค่ะส่วนตัวเอ่อคั่วเข้มเนี่ยเราจะเก็บไว้ทำพวกกาแฟเย็นเพราะว่าเราเขาก็จะเน้นแบบเหมือนประมาณมี
อ๋อ ค่ะ
body หน่อยมี body หน่อยแล้วก็ มีความ strong นิดนึงให้รู้สึกว่าพอทานเข้าไปแล้วมีความหนักแน่นนิดนึงคำว่า body เนี่ยมันมันมันคือสัมผัสที่อยู่ในปากที่มันค้างอยู่ในปากของเราเมื่อ
โอ
เรากลืนกาแฟ้ลงไปเนี่ยสัมผัสตรงเนี้ยมันจะยังค้างอยู่ในปากมีความหอมมีความนุ่มมีความละมุนอยู่
ซึ่งถ้าคั่วกลางจะมีเรื่องนี้น้อยกว่า
ใช่ค่ะแล้วก็
แต่แต่ว่าเด่นกว่าด้วยความสดชื่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นวันนี้เรากินอะไรดีอะคะ
วันนี้นะคะถ้าเกิดคุณตุ๊กชอบทานกาแฟร้อนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอเมริกาโน่ร้อนเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอยากจะลองให้ชิมอเมริกาโน่ของที่ร้านดูว่า
อืม
คั่วกลางที่แบบมีมีความสดชื่นนิดๆเป็นยังไงดีไหมคะ
ดีค่ะดี
แต่ก่อนอื่นเรามีเอ่อเครื่องดื่มตัวหนึ่งที่อยาก
อุ้ย อันนี้ก็สนใจค่ะอ่าอ่าอ่า
เล่าให้ฟังที่มาที่ไปนิดนึงคือว่าแรงบันดาลใจมาจากอาจารย์ศิลป์พีระศรีซึ่งบ้านหลังเนี้ยที่เรา
โอ้
บ้านหลังที่เรากำลังอยู่ตอนนี้คือเป็นบ้านหลังแรกที่อาจารย์ศิลป์ท่านเคยมาพำนักอาศัยแปดปีแรกตอนที่มาเมืองไทยเราก็เอ่อเหมือนกับ
ทางทีมไทยนี่แหละ
หาข้อมูลหาข้อมูลจนไปสืบทราบว่ามีอาจารย์คนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าอาจารย์ชอบทานน้ำมะขามมาก
อิตาเลียนแมนชอบกินน้ำมะขาม
ค่ะใช่ค่ะเป็นเมนูไทยใช่ค่ะ
ซึ่งที่นู่นไม่น่าจะมีถูกไหมแต่ท่านมาถูกใจที่นี่อุ๊ย
ใช่ค่ะ เราก็เลย create เมนูอันนี้ขึ้นมาเอ่อชื่อ Sparkling Tamarind เป็นการผสมระหว่าง น้ำมะขามของไทยกับน้ำแร่น้ำแร่ Sparkling ของอิตาเลียน
อ่าโซดาเอาน้ำแร่
ค่ะ
เฮ้ยเอ้ยมันมันมันใช่เลยแล้วน้ำแร่ก็เป็นน้ำแร่อิตาเลียนด้วย
อืม อยากให้คุณตุ๊ก
หอมหอม อืม จินตนาการรสชาติไปแล้วแต่แต่จินตนาการน้อยไปเยอะดีมาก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 เลยอะ
พอได้ไหมคะ เหรอคะ ค่ะ
แต่หน้าตาขนมที่เนี่ยดูแบบร้านกาแฟบางร้านและร้านที่ใส่ใจกาแฟมากๆทุกสังเกตนะ character อะค่ะจะไม่จะไม่อินขนมขนาดนี้ที่นี่อินขนมมากอย่าบอกนะว่าเป็นเพราะพี่แววเหมือนกัน
ค่ะ ก็ทุกๆชิ้นทุกเมนูเป็นคนเลือกมาค่ะ
เป็นคนช่างกินเหมือนกันใช่ไหม อ๋อเป็นสายกินไหมคะเพราะขนมแบบคือปกติตุ๊กมาถึงตุ๊กจะเป็นคนเลือกขนมเลยได้เลยเพราะว่ามันจะมีที่เราชอบ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันคือขนมโปรดตุ๊กแบบหลายๆตัวเลยอะเหมือนกับรู้เลยว่าเป็นคนตั้งใจเลือกเพราะส่วนใหญ่นะถ้ามีเค้กแครอทแล้วอะ
ค่ะ
มันจะไม่มีแบบ ขนมแบบว่าเด็ดๆขนาดเนี้ย
ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการคนที่เอาเราเข้ามาอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าท่านผู้อำนวยการคนนั้นรักอาจารย์ศิลป์พีระศรี ท่านชอบอาร์ตแม่พิมพ์อยู่ที่นี่
อืม แล้วตอนนี้แม่พิมพ์
แม่พิมพ์ เสียไปแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะน่าจะต้องโตกว่า
เหลือลูกเหลือลูกแม่พิมพ์แล้ว
ก็คือเหมือนกับอยู่อาจารย์ศิลป์มานานๆเลย เป็นผู้ดูแล
แม่พิมพ์ก็จะเล่าเรื่องอาจารย์ศิลป์ตอนอาจารย์ศิลป์อยู่ที่นี่
โอ้
เราเรารู้เรื่องแม่เรารู้เรื่องอาจารย์ศิลป์จากแม่พิมพ์แม่พิมพ์คือพระแม่ยายของ
ในเรื่องพวก แม่ยายแม่ยายของอาจารย์คนนี้อาจารย์คนนี้ก็สอนอยู่ศิลปากร ซึ่งมันไม่ได้ถูกตี้พิมพ์แบบ
โอ ตายแล้ว
public ทั่วไปมันเป็นการที่เราแบบค้นหาข้อมูล
โอ้
ค้นหา
แล้วค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ไปทีละคน
ใช่
พี่นิดอิ่มอยู่อิ่มเหรอคะ
กินแล้วก็
<laughs> กินด้วยกัน
แล้วจะอร่อย
อืม อืมอร่อย
กลิ่นส้ม
อร่อยมากๆอืมเลมอนด้วย
กลิ่น
เลมอนต้องใช้น้ำเลมอนสดไงก็เลย
อืม อืมฉ่ำจริงอะฉ่ำแบบ
เพราะกลิ่นมันแบบ
ใช่
เพราะเค้กเนี้ย
พุ่งไง
ยากมากที่จะทำให้จุยซี่นะมันจะต้องฟ่าง
ใช่ถูก ถูก
ค่ะ
ไม่ฟ่างเลยอุ้ยแล้ว
ถูก
after taste ถึงจะจี๊ด
เห็นไหม
รสมาก
ไปจี๊ดอยู่ตรง
ใช่ตรงนี้
จี๊ดเข้าไปตรงกราม
อยากรู้จักคนทำเลยอะ
อัน ใช่
อืม
อันนี้ต้อง
โอ้แล้วนางไม่ทำขายทั่วไปด้วย
แล้วเป็นพี่สาวแบบพี่สาวแบบเนี้ยแล้วเป็นผู้จัดการเป็น
เออเป็นซิซี่เนาะ
manager อยู่บริษัทบริษัทหนึ่ง
อืม ดูที่ไม่ใช่ทำอันนี้เป็นงานหลัก
ใช่
เลิศมาก
ใช่คือทำเพราะรักจริง
ขนมดีมากอ่ะ
แล้วเรื่องของเรื่องคือเริ่มต้นจากการเป็นลูกค้าเรา เราก็บอกว่า
ลูกค้าโลกทางนู้นเนาะเนอะไม่ใช่โลกทางนี้อ๋อ
เป็น <laughs> เป็นลูกค้าเราแล้วบอกว่าพี่ชอบคือชอบกาแฟเราจนรู้สึกว่า
อ๋อเป็นลูกค้าที่นี่อ๋อ
เป็นลูกค้าใช่เป็นลูกค้ากาแฟร้านกาแฟเราจนรู้สึกว่าชอบกาแฟเราแล้วอยากทำเค้กมาเสิร์ฟคู่กับกาแฟเรา
ดูสิ มันดีอะมันเป็นมันเป็นความรู้สึกแบบละเมียดอะ
<laughs> แล้วแบบเอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะใช่
ไม่ใช่แบบจะมาเสนอเค้กขายไม่ใช่รู้สึกพอกินกาแฟปุ๊บฉันคิดเค้กที่มันเหมาะกับแก้วนี้ได้ละ
ไม่ เออ
ปิ๊ง
ใช่
โอเคจังเลยอะ
ก็บ้านก็บ้านหลัง
คือตุ๊กรู้สึกว่าน่าจะมีคนสนใจทำอาจจะไม่ได้ชื่อ Craftsman ทำคาเฟ่ที่เนี้ยน่าจะมีหลายท่านเพราะว่าทุกคนน่าจะอยากทำ ทำไม ทำไมพี่แววถึงถูกเลือกคะ
พี่แพรถูกเลือกเพราะว่าอันนี้ต้องพูดพูดพูดถึงเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะ
อืม
อืม
อยากฟังเลยค่ะ
วันที่พี่ต้องตัดสินใจในการที่จะอยู่บ้านหลังนี้หรือไม่เนี่ย เรื่องหนึ่งคือเรื่องสำคัญก็คือพี่ต้องมีร้านกาแฟที่อยู่ ในงานในในในส่วนของบ้านหลังนี้เพราะว่า สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนจะกลัวบ้านหลังนี้
กลัวกลัวเพราะอะไรคะ
กลัวเพราะว่าทั้งเก่าแล้วก็ความมืดความอะไรหลายๆอย่างมันมันไม่ใช่เป็นแบบที่ตุ๊กเห็นตอนนี้นะคะ
กลัวเพราะเก่า อืม อ๋อ
แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันช่วยได้ในระดับหนึ่งคือเราต้องมีร้านกาแฟที่ดีๆ ที่เข้ากับความเป็นศิลปะเพราะว่ากาแฟมันเป็นอาร์ตอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่พูดเหมือนกันเลย
ก็เลย ใช่เป็นอาร์ตทีนี้ ร้านกาแฟอะไรที่จะเหมาะกับบ้านเจ้าฝรั่งทีนี้พี่พี่เห็นร้านแววเนี่ยซึ่งอยู่เยื้องๆบ้านพี่นิด
อ๋อมีร้านอื่นก่อน
ที่เย็นอากา
ตอนนั้นอยู่ยังอยู่ที่เย็นอากาศค่ะ
ศ ร้านร้านเดิมพี่แวว
ชื่อร้านอะไรอะคะ
ชื่อตอนนั้นก็ชื่อ
Craftsman
Craftsman เหมือนกันเป็นบ้านแบบ
เอาตุกไปแล้วนี่
ใช่ไหม
ใช่เย็นอากาศ
บ้านหลังสีเขียวใช่ไหม
ก็เมื่อกี้เห็นคำว่า Craftsman ตุ๊กก็เลยถึงถามคำแรกว่าส่งกาแฟที่อื่นไหมไงอ๋อคือเจ้าของเดียวกัน
อ๋อ โอเค
เป็นร้านนั้นซึ่งอยู่เยื้องบ้านพี่นิดเลยออกมาก็จะเจอคนนี้มองเรามองบ้านหลังนั้นเนี่ยเรามองเขาด้วยความรู้สึกทึ่งเพราะว่าบ้านหลังนั้นคือบ้านเก่า เราต้องหาคนที่อนุรักษ์บ้านเก่าเป็นจริงไหมคะ
แต่จริงแล้วน่าจะหาคนที่ เข้าใจบ้านเก่าพี่นี่น่าจะหมายความว่าอย่างนี้
เข้าใจบ้านเก่าเป็นเป็นเป็นหลักแล้วก็บังเอิญเหลือเกินที่เขาทำกาแฟได้ดีมาก
อืม อืม
ได้ดีมากแล้วก็เขาก็ blend กาแฟเอง ลักษณะของการ blend ของเขาก็คือ East East meet West
อ๋อ
เหมือนกับอาจารย์ศิลป์ที่ท่านมาจากตะวันตกและท่านมาอยู่
เออใช่
ไปอยู่ฝั่งตะวันออก
แล้วมาอยู่จนคนที่นี่ เลยอ่ะ
คือต้องต้อง
เก่งจัง
คือไม่ใช่ผู้พินิจคนเดียวจริงๆแล้วมันต้องอาศัยความร่วมมือของแววของ Craftsman ด้วยเพราะว่าอันนี้อันนี้ต้องต้องขอบคุณ
อืมทีมเนาะอืม
Craftsman คือว่าการการเลือกที่ว่าคนเรามันจุดเริ่มต้นเนี่ยเหมือนกับติดกระดุมเม็ดแรกนะคะตุ๊กถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกอ่ะมันจะถูก
อ่า
แล้วมันก็จะไปได้อย่างความราบรื่นนะคะ
อืม
ตอนตอนนี้ เราบ้านหลังนี้มันคือครอบครัวเราสร้างให้มันเป็นหนึ่งเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาแฟไม่เป็นเรื่องของงานศิลปะไม่ว่าเรื่องของคนทุกอย่างเราสร้างให้เป็นหนึ่งนั้นการสร้างให้เราเป็นหนึ่งมันต้องใช้เวลา
อืม อืม
ทำยังไงให้คนเขามองว่าบ้านหลังนี้เราไม่ได้มา take แต่ทำยังไงให้รู้สึกว่ามาที่นี่เราได้ give and take
อืมอืมอืม
แต่เราเขารู้สึกว่าเขาได้มากกว่ารับอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดเรารู้สึกอยากจะให้เพราะฉะนั้นการแสดงงานศิลปะที่นี่เราถึงไม่เคยเก็บตังค์
อ๋อนี่ไม่ได้เก็บตังค์เลย
ไม่เคยเก็บตั้งแต่วันแรก เราไม่ได้อยากอยู่เพราะว่าเราต้องการทำธุรกิจแต่เราอยากอยู่เพราะอยากดูแลบ้าน
อืม
เราอยากดูแลบ้าน
ใช่ใช่
เราอยากให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่คนรู้สึกว่ามาแล้วอาจารย์ศิลป์อาจารย์ศิลป์อาจารย์ศิลป์แล้วเขาจะต้องไม่ได้ไม่ลืมอาจารย์ศิลป์
ให้มันไลฟ์ไปเรื่อยๆอะเนาะเออ
ให้มีไลฟ์ไปเรื่อยๆเพราะว่าอาจารย์ศิลป์เป็นเป็นอาจารย์เป็นบุคคลที่คนไทยไม่ควรจะลืม
ตายแล้ว walk ของเราแปดนาทีไม่ไม่น่าจะพอฟังพี่นิดพูดแล้วก็อยากแบบให้ช่วยพาขึ้นไปเดินเล่นข้างบนหน่อยค่ะอ่าเดี๋ยวไปกัน
ได้เลย พี่นิดว่าข้างบนมีอะไรที่คุณตุ๊กต้องชอบแน
โอ้ย
่ๆว่าเด็กศิลปากรเหมือนกันนะคะ
เนาะ พี่นิดเป็นเด็กคณะศึกษาที่มีความ
ใช่ค่ะ
art สูงมากนะหรือเด็กศึกษาที่นี่ art แรงอยู่แล้ว
ไม่ใช่หรอกค่ะ
เนาะพี่ดูเป็นเด็กฝั่งท่าพระอะจริงๆแล้วเออ
ใช่ จริงๆเราเราเหมือนเด็กๆท่าพระแล้วเราไปอาศัยเรียน
อืม เนาะ
อืม
อยู่หอในไหมคะตอนนั้นไปค่ะ
อยู่หอใน ไปค่ะเราขึ้นข้างบนกันเนาะไปเลย
ขึ้นบนค่ะ อ่า
อากาลิโกก็คือเป็นเรื่องที่ เรื่องที่ปรากฏจริงการปรากฏจริงเนี่ยมันถูกปรากฏโดยลักษณะของการที่
ค่ะ
เราได้ทำอะไรสิ่งหนึ่ง
อืม
โดยที่ไม่ได้มีเวลามาเป็นตัวเครื่องกำหนดจริงไม่จำกัดการ ก็คือคอนเซ็ปต์ของอากาลิโก
อืม
ก็คือศิลปินคนนั้นก็ต้องมีหน้าที่ต้องปฏิบัติฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอตุ๊กเห็นเทศกาลตุ๊กจะเข้าใจคำนี้
อ่าแล้วจะเข้าใจขึ้น
ในหลวงพระราชทานที่ดินทั้งหมดตรงนี้
ค่ะ
ให้กับพระยาบรุษรัฐเป็นมหาเสวกเอกตำแหน่งสุดท้ายก็คือมหาเสวกเอกแต่ตำแหน่งแรกของท่านก็คือมหาดเล็กที่อยู่ในห้องพระบรรทมของในหลวงรัชกาลที่ห้า
อื ม
ท่านอยู่ทั้งหมดเนี่ยตั้งถึง ทำงานสามราชการแต่อยู่ถึงรัชกาลที่เก้า
สวัสดีค่ะ
ธนาเป็น
โอ้ยโชคดีได้มี artist ตัวจริงวันนี้ได้เจอ
ใช่ ธนาธนาเป็นเป็นกลุ่มหัวหน้ากลุ่ม artist ในอากาลิโกนิทรรศการอันนี้พี่ว่าธนาน่าจะเล่าเรื่องอากาลิโกได้ดีกว่าพี่นิด
ได้ขออนุญาต จะได้เห็น ค่ะ ยังเด็กอยู่เลยอ่ะอายุเท่าไหร่อะครับ
สี่สิบสาม
ห้าสี่สิบสามหรอ
ห้าสี่สิบสามหรอ
พูดจริงป่ะคะพี่ธนาสวัสดีจริงๆจริงป่ะเอาจริงๆต้องไม่ได้คิดเลย
อ่า แล้วเล่าเรื่องสิ่งดีๆของเขาพี่จะพูดธนาเป็นคนที่อยู่สายธรรม
เล่าทุกมุมได้เลยนะอยากรู้อะ
สู่สายธรรมะ
สิ่งที่มันเป็นตัวเรามันอยู่ในงาน ว่างานเรามันออกมาแล้วเราต้องการสื่ออะไร ความเป็นตัวเราจิตใจเราจริงๆอ่ะมันจะไปอยู่ในงานศิลปะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าศิลปินทั่วๆไปหรือที่เราเห็นนะที่เขาหันผมยาวไว้หนวดเขาบางทีไม่ได้ตั้งใจไว้
เขาไม่ได้สนใจจริงเหรอแต่สาวๆก็จะกรี๊ดกันไปนะคะ
แต่ไม่ได้สนใจ มันไม่ได้โฟกัสว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้อง
สาวๆ
หน้าเรียบใสหรืออะไรหรือว่า เช้ามาอย่างผมอะเช้ามาผมก็เอ๊ะจะเขียนรูปยังไง
คิดแต่เรื่องนั้น
ใช่ ตอนคืนเราก็นอนว่าไอ้เรื่องที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับพระธรรมอะเราจะมาตีเป็นภาษาทางภาพยังไง
อื
เราจะทำยังไงให้คนเข้าใจโดยมีศิลปะเป็นสื่อกลาง
ม
ความเป็นอากาลิโกก็ผมคิดนิทรรศการนี้ขึ้นมาก็คืออากาลิโกมันคือความจริง ความจริงที่เป็นสัจจะไม่ว่าจะผ่านเวลาไปนานเท่าไหร่ยังคงจริงอยู่เสมอ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะศิลปะก็ถือว่าเป็นสัจจะอย่าง
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราแสดงออกแบบตรงไปตรงมาผมมามามาเฝ้างานทุกวันในระยะเดือนหนึ่ง
เออ อ๋อ
แต่ก็ไม่ไม่มีอะไรทำผมก็เลยเขียนรูปนี้ไปด้วย
น่ารักจัง อันนี้เขียนมาเดือนหนึ่งถูกไหมคะ
รูปนี้ ใช่ประมาณสามสัปดาห์กว่าๆก็พยายามนำสิ่งที่มันดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้ให้มันอยู่ด้วยกัน
ค่ะค่ะ
เพราะผมไปเจอเรื่องข่าวสารที่ไม่ดีในแวดวงศิลปะแล้วก็รู้สึกว่า
สำหรับตุ๊กนะคะไม่ได้เวอร์นะคะแต่ว่า เข้มข้นสำหรับตุ๊กมากๆที่ตุ๊กรู้สึกว่ามันจะถูกบรรจุอยู่ใน รายการตุ๊กแค่แบบแปดนาทีไม่เป็นไรแต่ตุ๊กจะเก็บทั้งหมดแบบ
ทยอยลง
ไปเป็นพลังพลังของตุ๊กจริงๆนี่คือมันไม่ได้วันนี้ไม่ได้มีเรื่องราวซึ้งใจที่ตุ๊กต้องรู้สึกแบบว่าขนาดนี้เลยแต่ว่าขอบคุณจริงๆแล้วก็แบบว่าขอบคุณทุกอย่างที่ให้ชีวิตตุ๊กมาอยู่ตรงนี้เรื่องราวจากทั้งสามท่านนี่คือจะช่วยแบบ ต่อชีวิตตุ๊กจากวันนี้ไปนะคะตุ๊กจะมีพลังแบบไปทำอะไรเยอะๆเลยขอบคุณนะคะขอบคุณที่ได้มาเจอกันวันนี้ขอบคุณศิลปินสองท่านจากหกท่านขอบคุณ ท่านผู้จัดการ
ท่านผู้
ผู้เข้าบ้าน
ท่านผู้อำนวยการ
ท่านผู้อำนวยการของเราเนาะ
ทุกคนชอบเรียกแต่ว่า
supporter อะ supporter จริงๆขอบคุณที่ยังทำเรื่องราวดีๆในโลกปัจจุบันนี้นะคะแบบโอ้ยแต่ละวันในชีวิตมันแบบหาได้ยากมากแล้วบางวันจริงๆแล้วตื่นมาจนจบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
ให้โอกาสน้องๆเสมอ
ตุ๊กไม่รู้จะเอาพลังบวกจากวินาทีไหนหรือว่าจากกลุ่มคนไหนเลยโหยดีจริงๆขอบคุณที่ยังเป็นคนดีๆของประเทศเรานะคะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้เพราะว่างานแต่ละชิ้นมันก็แบบ เหมือนแบบนี่หรือว่าเราเป็นเป็นเพราะเรานั่งอยู่ในห้องนี้
ผมก็นั่งสเก็ตงานตรงนี้แหละครับเวลาผมมาผมก็จะทำ
อืม
อาจารย์ก็มองอยู่
จริง
หนังสือนี่อ่านเก็บหมด
ขอบคุณที่เราเป็น
หนังสือนี่
เอาหนูอ่านหมดแล้วเหรอ
อ่านหมดทุก
หนังสือที่เรา
อายุยี่สิบเจ็ด
เล่ม
เปิดเปิดดูยังยัง
อ่านครบแล้วเหรอลูก อ๋อเดี๋ยวต้องไล่อ่านใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอารูปมาฝากให้นั่งไล่อ่านตรงนี้
ที่นี่ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่แกลเลอรี่ที่แบบ
อืม
คุณต้องไปดูงานศิลปะ
อืม
คือคนมาทานข้าวอ่ะ
อืม
อยากจะเดินขึ้นมาก็เดินขึ้นมาอืม
เขาก็มูฟขึ้นมา แล้วมันจะได้ศิลปะจะไปถึงบุคคลที่มันหลากหลาย ไม่ใช่ว่าที่นี่เป็นแกลเลอรี่แล้วใครจะไปอ่ะบางทีคนทำงานเขาก็ไม่ได้ไป
แล้วมันเลยเวลานี้ไปแล้วนะเมื่อเดี๋ยวนี้เรานัดกันเราก็นัดกันทางไลน์อ่ะแต่เมื่อก่อนคือเนี่ยเรานัดเพื่อนอ่ะแล้วก็ไปยืนรอหน้าอะอะไรนะ
ใช่
เค เอฟ ซี อ่ะแล้วเราก็ไม่รู้เขาจะเดินมาตรงไหนแล้วเราก็มองแบ่บประตูเนี่ยมองรอบเลยเนาะมันเป็นความรู้สึกนี้มันหายไปแล้วเพราะตอนนี้จะแบบ
อ่า ใช ใช่
แกฉันเดินมาทางร้านนี้ร้านนี้สายตาเราพุ่งอ่ะแล้วเราก็จะไม่เห็นรอบด้านไปตั้งนานแล้วอ่ะ
อ่าใช่ ใช่ ใช่ถูก
เออ